มาลุ้นกันบาดนี้พี่น้อง ว่ามันคักอยู่ครับบาดเนี่ย เบิ่งไพน้ำโลดครับพุ้น ไพน้ำขึ้นเต็มเลย เห็นหมดเลยครับนี่ พุ้น หว่านลงไปถ้ามีไพจุดจวนสิอุ่นใจโลดพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ค้างตอ ถ้าค้างตอแล้วนี่ อู้ ปลามันอยากออก ครับ ไพเต็มเลยครับนี่ ลืมสายสะดึง แด่มือจับจอมไว้พี่น้องเอ้ย ซั่นได้มุดเอาแห ปล่อยไว้สักพักก่อนครับ เอาขึ้นเลยบ่ได้ ปลาให้มันเข้าเผา ให้มันสุกตาแหก่อน ค่อยเอาขึ้นได้ ยังมีไพอยู่ข้างหลัง ไพเต็มเลยข้างหลังนั่น ตำแหบุบๆ อยู่ติ นายพรานใหญ่เพิ่นเซียนแหเนี่ยครับ นายพรานใหญ่เซียนปลา อยากสวยแล้ว แดดเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันครับ นายยายมันถืกตอเท่านั้นล่ะ ดังปดแล้ว ตอก็ตอไล่ ตอไล่โดกนะแถวนี้นะ ส่วนมาก ลุ้นกันครับ มันกำลังเอาเสียวขึ้น โอ้ ไผทางหลังพุ้น ไผของต่อ ติดต่ออีกแล้ว ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน เพิ่นลงไปก่อน นี่นะครับพี่น้อง มา พรานมุดปลดแหอยู่ในน้ำนะครับ มันยังขึ้นมานำในแม่ มันสิต่ำเหือเด้อ
บ่สอกให้จริง ปล่อยลงมา อ่อนทนเข้าไป
ยังฟังนี่บ่ หลุดแล้วบ่ กันพี่น้อง ลุ้นกัน บาดนี้ เดี๋ยว เด้อ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ บาดนี้เบิ่ง อาญะ บาดเนี่ย มา ขึ้นมา โอ้ย สุดยอดเลยบาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เต็มแหอาญะ ถ้าบ่ค้างตัวเนี่ยนี่แฮงสิจังกว่านี้ครับผม นี่ครับ นี่พรานเพิ่นยกขึ้นเบิ่งจักหน่อย ขาวจาก ขาวตาเหลื่อมบ่ พี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
อุ้ย
ครับ บาด
สุดยอดครับผม ปลดปลาก่อนพี่น้องบัดเนี่ย